สวัสดีครับผมแมนเฉลิมวุฒิถาวรอรุณรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ แอนวีราพรชมเชยค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
Green Focus
Green Focus โดยรายการของเรามีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ
ค่ะและในช่วงแรกของรายการนะคะแอนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วง Green View ค่ะ
และช่วงที่2นะครับจะพาไปพบกับช่วง Green Shot ครับคุณแอนลืมครับว่าในช่วง Green Shot วันนี้เนี่ยแมนจะพาแอนกับคุณผู้ชมไปพบกับอะไรบ้างครับ
เอ๊ะไม่ทราบสิคะแต่แอนคิดว่าจะต้องพิเศษมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ
เอ๊ะคุณแมนคะแต่ว่าช่วงที่3เนี่ยกับช่วง Green Idea ของแอนก็ไม่ยอมแพ้คุณแมนแน่นอนค่ะเพราะว่าแอนเนี่ยก็มีไอเดียดีๆเก๋ๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ
ครับงั้นคุณแอนบอกแมนได้เลยไหมครับเนี่ยว่าไอเดียนั้นคืออะไร
ไม่ได้ละค่ะถ้าคุณแมนอยากรู้นะคะก็ต้องติดตามรายการของเราจนจบค่ะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม เอ๊ะคุณแมนคะแต่ว่าช่วงแรกของรายการเราเนี่ยนะคะแอนจะพาคุณผู้ชมค่ะไปไกลถึงจังหวัดชัยภูมิเลยละค่ะ
ครับ โหไปไกลมากเลยนะครับเนี่ยคุณแอน
ใช่ค่ะถ้าไปไกลขนาดนี้นะคะที่นั่นค่ะเขามีชุมชนคนใจดีบ้านสายรุ้งอยู่ค่ะ
ครับ
คุณแมนอยากจะไปหรือยังล่ะคะ
อยากแล้วล่ะครับงั้นพาแมนกับคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะน้องกรีนรอเราอยู่แล้วล่ะค่ะกับช่วง Green View ค่ะ
Green View
สวัสดีครับ ผมน้องกรีน วันนี้ผมจะพาไปรู้จักชุมชนคนใจดีบ้านสายรุ้ง ที่ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ที่นี่มีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับ นอกจากจะสอนเรื่องการสร้างบ้านดินแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมค่ายต้องรอด ฟังดูแล้วคงสงสัยใช่ไหมครับว่า ค่ายต้องรอดเป็นแบบไหน มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามดูกันเลยครับ ค่ายต้องรอดเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ชุมชนคนใจดี บ้านสายรุ้ง จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้สนใจเดินทางมาร่วมกิจกรรม และเรียนรู้วิธีการอยู่รอดด้วยตนเองที่บ้านสายรุ้ง จังหวัดชัยภูมิ
สำหรับค่ายต้องรอดที่เราจัดเนี่ยเราจัดเดือนละครั้ง คือเราจำลองสมมติเราจำลองเราตั้งชื่อนี้เพราะว่าอะไรเราพยายามรวมกิจกรรมที่มันพึ่งตัวเองได้เนี่ยมาให้มาเรียนรู้เป็นการเรียนรู้แบบกระทัดสั้นๆนะฮะแต่ว่าได้เข้าใจถึงหลักการในการพึ่งตนเองนะฮะปกติแล้วเรามีแต่อบรมบ้านดินแต่ เราทุกวันนี้ว่าถ้ามีแค่เรื่องบ้านอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็น มันไม่พอก็เลยเราได้ทำค่ายต้องรอดค่ายต้องรอดนี่หมายความว่าไงคือเราเอากิจกรรมการพึ่งตนเองเนี่ยประมาณ 7-8 หลักสูตรเนี่ยเอามารวมกันภายใน2วันนะฮะเมื่อผู้มาเรียนแล้วเขาได้เข้าใจตรงนี้แล้วมันเกิดความมั่นใจตัวเองว่าโอ้นี่เราก็พึ่งตนเองได้นะฮะสอนทำน้ำสกัด ย่านางซึ่งอันนี้เป็นเรื่องส่วนของยารักษาโรคซึ่งน้ำสกัดย่านางนี่มีคุณสมบัติเรื่องให้ร่างถอนพิษร่างกายนะฮะพ่นไปตามผิวหนังก็จะถอนพิษจากร่างกายแล้วก็ให้ความเย็นแล้วก็ บำรุงเซลล์แล้วก็ช่วยได้หลายอย่างมีคุณสมบัติตั้ง 50-60 ประการ ซึ่งเราก็สามารถจะทำเองได้โดยอาศัยย่านางในป่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเอามาสาธิตการทำน้ำสกัด เราก็สอนทำสบู่ แล้วเรามีโครงการป่ากินได้นะฮะคือการปลูกต้นไม้แบบ ถาวรแบบ ยั่งยืนนะฮะภาษาอังกฤษก็เรียกว่า permaculture คือให้ป่าเนี่ยมันต้นไม้เนี่ยในป่าเนี่ยให้มันมีบริโภคได้แล้วปลูกต้นไม้ให้มีสภาพเป็นโครงสร้างป่าเพื่อที่จะให้พึ่งตนเองได้เราก็พา ผู้เรียนไปดูของจริงเลยว่าเป็นยังไงนะไปดูวิธีทำปุ๋ยธรรมชาติด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ยัง ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถจะมาเรียนได้ทุกเดือนเลยเพราะที่นี่เราจะจัดเป็นประจำ ครับ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องค่ายต้องรอดที่บ้านสายรุ้ง เลขที่ 500 หมู่ 11 ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ 36150 ครับ
ค่ะคุณผู้ชมทีนี้นะคะ ก็ได้รู้จักกับที่ตั้งของชุมชนคนใจดีบ้านสายรุ้งกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเขายังมีกิจกรรมดีๆ ก็คือค่ายต้องรอดนั่นเองค่ะ
ครับใช่แล้วครับซึ่งค่ายต้องรอดนี้เนี่ยก็คือกิจกรรมที่จะทำให้บุคคลทั่วไปเนี่ยได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ใช่แล้วค่ะคุณแมนรู้ไหมคะว่าค่ายนี้นะคะ ก็เหมือนการที่เราเนี่ย backpack กระเป๋ากันไปค่ะ
ครับ
และก็เรียกได้ว่านำความรู้ต่างๆเนี่ยใส่ลงไปในกระเป๋าของเราเพื่อที่จะได้นำออกมาใช้ในยามจำเป็นนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งความรู้ที่เรานำใส่กระเป๋ามาเนี่ยก็คือความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรนั่นเองครับคุณแอน
ใช่ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะสงสัยว่าเขาจะรอดกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะในช่วง
ครับ
Green Shot
Green Shot
มาเรียนวิธีทำน้ำสกัดย่านางสรรพคุณป้องกัน UV ฉีดพ่นบนใบหน้าให้ความสดชื่นตลอดวันกันนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆ เราก็จะได้เครื่องสำอางปลอดสารพิษทำได้ด้วยตัวเองกันนะครับ ใบย่านางสรรพคุณนั้นมีหลากหลาย เพราะเป็นสมุนไพรเย็น มีคลอโรฟิลล์สดจากธรรมชาติ และยังมีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายอีกมากมาย เช่น วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน C ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก เบต้าแคโรทีน ในปริมาณค่อนข้างสูง โดยเป็นสมุนไพรที่ใครหลายๆคนต่างก็คุ้นเคยกันดี เพราะนิยมนำมาเป็นเครื่องปรุงรสช่วยเพิ่มความกลมกล่อมของอาหาร เช่น แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีทำน้ำสกัดจากใบยะนางกัน
ซึ่งสมุนไพรตัวนี้ เราเรียกว่า สมุนไพรฤทธิ์เย็นเป็นน้ำสกัดย่านาง ฤทธิ์เย็นครับ ซึ่งอุปกรณ์แบบใช้แบบง่ายๆตามมีตามเกิดอันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับก็จะมีนี่ครับ กระทะแบบง่ายๆกระทะนี้ กระทะแล้วก็ตามไปด้วย นี่ครับหม้อนึ่ง ย่านางมีสรรพคุณเด่นๆตัวเอกของเขาก็คือ เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นสามารถดีท็อกซ์ก็คือขจัดสารพิษสเปรย์ที่เราทำตอนนี้คือเป็นดีท็อกใบหน้าทำให้ใบหน้าสดชื่นนะฮะ สามารถบำรุงสายตาได้ด้วยครับ ทำบำรุงสายตาต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรนี้ได้ครับแล้วก็เวลาเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ แพ้เครื่องสำอางครับก็จะสเปรย์บนใบหน้าหรือโดนแมลงสัตว์กัดต่อยก็ใช้ มันจะเป็นขวดสเปรย์ก็สามารถรักษาได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเพิ่ม สมุนไพรด้วยกันทั้งหมด4ตัวครับ5ตัว5ชนิด อันนี้ ใบนี้ พอดีผมตัดบ่อยนะครับก็เลยเหลือนิดเดียว <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเสลดพังพรครับ เสลดพังพรเป็นสมุนไพรที่ ไปทำให้พิษของแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ย ให้จืดให้เบาบางลงเขาเรียกว่าเสลดพังพรครับ ต่อไปก็จะสมุนไพรตัวต่อไปนี่ก็คือใบอ่อมแซบครับหรือ ใบเบญจรงค์มันจะมีอยู่หลายสีด้วยกันอันนี้เป็นดอกสีม่วงมีสีเหลืองสีม่วงเขาเรียกว่าใบเตยนี่เขาจะมีกลิ่นหอมเขาเรียกว่าบำบัดด้วยกลิ่น เวลา เราเหนื่อยล้ามาเนี่ยก็ได้กลิ่นใบเตยก็จะหอมใช่ไหมครับ หรือเราไปทำน้ำต้มสมุนไพรน้ำดื่มเครื่องดื่มน้ำใบเตยก็จะมีกลิ่นหอมดื่มแล้วสดชื่นบำรุงหัวใจครับนี่คือใบเตย แล้วก็ ตัวเอกในสมุนไพร ก็คือย่านางครับเพราะชื่อว่าน้ำสกัดย่านางย่านางต้องใช้เยอะกว่าสมุนไพรอย่างอื่น นะครับ นี่ครับลักษณะของย่านางลองไปเดินเก็บไหมครับย่านางแถวนี้เยอะมากเป็นดงย่านางมีทุกที่อยู่แถวมีทุกที่ครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีทั้งหมด4ชนิดนี้เราจะใช้ย่านางอย่างเดียวได้ไหมได้แต่ว่าขอให้มีใบเตยไปด้วยแต่ถ้าไม่มีใบเตยเนี่ยกลิ่นของย่านางเขาจะไม่หอมเราใส่ใบเตยเข้าไปแล้วก็บำรุงหัวใจได้ด้วยทำให้หายเหนื่อยคลายเหนื่อยได้ด้วยนะครับ หรือจะ บำรุงสายตา บำรุงสายตาก็เติม ที่คุณภาพดีที่สุดของสมุนไพรก็คือ ใบอะไรนะที่ดอกม่วงครับ ไม่ใช่ผักบุ้ง <laughs> ดอกอัญชันลืมนะ <laughs> ดอกอัญชันครับ เอาขั้นตอนในการทำก็คือ เราจะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือสับเลยครับตัดให้เป็นชิ้นชิ้นชิ้น ใส่ลงไปในหม้อตรงนี้ ใส่ลงไปในหม้อตรงนี้ เอาไปตั้งไฟ ทำไม มีใครถามไหมครับเอากระทะมาทำไม สงสัยไหมครับ เราจะเอาน้ำใส่ลงในกระทะนะครับเพื่อให้เกิดความเย็น หม้อนี้จะความร้อนเมื่อมาโดนความเย็น ไอระเหยขึ้นมาของตัวสมุนไพรที่สกัดแล้วนะมันก็จะมาโดนก้นกระทะตรงนี้ก้นกระทะนี้มันเป็นแอ่งใช่ไหมมันก็จะหยดลงตรงฝาตรงนี้ฝาตรงนี้ก็คือเป็นน้ำสกัดสมุนไพรมันก็จะไหลตรงนี้เราก็เอาภาชนะขวดอะไรรองไปนะครับเราเปลี่ยนน้ำมันก็จะ ร้อนเจอเย็นก็จับเป็น กลุ่มน้ำมันก็หยดลงรองขวด ครับ เนี่ยครับ ก็คือเสร็จ ขั้นตอนต่อไปคือรอครับ นั่งรอให้สมุนไพรมันหยดลงหยดลงใจเย็นหน่อย ก็คือเรื่องไฟไม่ให้ขาดไฟแรงมากก็ไม่ได้ก็ประมาณนะครับถ้าไฟแรงมากก็ คือน้ำมันจะเดือดมันจะท่วมหม้อมันกลายเป็นไม่ได้สกัดมันจะมีแต่น้ำออกมาน้ำออกมามันก็ มันไหลลงในขวดเลยนั่นก็คือไม่ใช่การสกัดมันจะเป็นน้ำเหมือนน้ำต้มครับ ก็คือถ้าหากว่าน้ำตัวนี้มันร้อนเอามือจุ่มลง ถ้ามันพอ ดูสังเกตคือเราก็เปลี่ยนเลยครับถ้าขยันเปลี่ยนมันก็จะไหลเร็วนะครับ น้ำสกัดย่านางนะก็คือ ตัวชื่อตัวเองเขาคือสกัด น้ำสกัดย่านางซึ่งประกอบด้วยสมุนไพร4ชนิดครับ1ย่านางต้องเยอะกว่าเขา2ใบเตยใบเตยนี่ทำให้มีกลิ่นหอม กระชุ่มกระชวยดมกลิ่นก็เป็นลมวิงเวียนนี่ก็ เจอกลิ่นใบเตยนี่ก็บรรเทาได้ แล้วก็อย่างที่3เสลดพังพรเสลดพังพรนี่ก็คือเป็นตัวสมุนไพรที่ขจัด พิษแมลงสัตว์กัดต่อยตะขาบกัด ยุงกัดหรือมดอะไรกัดนะครับก็คือสเปรย์ฉีดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะถอนพิษได้นี่คือตัว ของเสลดพังพรตัวเมียหรือตัวผู้ก็ได้ ตัวเมียก็จะไม่มีหนามตัวผู้จะมีหนามแต่ส่วนมากเขานิยม เสลดพังพรตัวเมีย มากกว่าครับที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรต้องการเสลดพังพรคุณจะมีกี่ตันรับหมด กิโลละแพงครับ200กว่าบาท <laughs> ก็คือเสลดพังพรอันที่3ก็คือรางจืด รางจืดมีสรรพคุณในการถอนพิษเหมือนกัน ในการที่จะทำเรื่องของดีท็อกคล้ายๆกับย่านางครับทำให้พิษเนี่ยมี ตัวพิษเนี่ยจะทำให้พิษเนี่ยอ่อนตัวลง ครับ แล้วก็หมดยังครบ4อย่างแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าหากว่าต้องการบำรุงสายตาเป็นตาเนื้อตาต้อตาต้อเนื้อต้อกระจกเลยนะครับก็ฉีดเข้าไปในตาได้เลยแต่ให้ผสมดอกอัญชันลงไปครับ ดอกอัญชัน
พี่ลองคนแรกเลย
อันนี้ได้ครับฉีดเข้าตาไม่ต้องหลับตาก็ได้ ร้อนไปหน่อย <laughs> คือมันจะไม่ระคายสมมติว่าฝุ่นเข้าตานะครับฉีดเข้าไป มันก็จะ ค่อยๆขับฝุ่นออกมาได้ ตาแสบครับ แสบตา โดนพริกโดนฝุ่นโดนอะไรก็คือฉีดได้ครับไม่เป็นไรครับ
กำลังคันตายเลย
ครับ อันนี้ก็จะสกัดบริสุทธิ์มาก
มาเรียนรู้วิธีทำสบู่ถ่านฟางข้าวจากภูมิปัญญาตกทอดมานานนับหลายร้อยปีของชาวอีสาน สบู่ถ่านฟางข้าวช่วยดีท็อกสารพิษจากผิว ขับความขาวนวลปลอดสารเคมีกันนะครับ ทำง่ายๆแต่ใช้ได้ดีสรรพคุณเยี่ยมยอด วัสดุที่เหลือจากการทำนาก็คือฟางข้าว แต่ไหนแต่ไรมาฟางข้าวเป็นของเหลือใช้ที่ให้ประโยชน์ต่อเกษตรกรตรงๆเลยก็คือนำมาให้วัวให้ควายกินในหน้าแล้ง อันที่จริงฟางข้าวก็คือเส้นใยธรรมชาติอย่างหนึ่งที่น่าจะนำมาทำประโยชน์เพื่อเพิ่มมูลค่าในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เช่นเดียวกันกับเส้นใยอื่นๆอย่างเช่น นำมาทำสบู่ถ่านฟางข้าว
สบู่นี้เรียกว่าสบู่ ถ่านฟาง สบู่ดีท็อก เมื่อวานเนี่ยย่านางน้ำย่านางสกัดเป็นน้ำย่านางดีท็อกวันนี้ก็เป็นสบู่ดีท็อกก็คือล้างสารพิษ ที่ปนเปื้อนอยู่ตามรู ขุมขนของเราตามใบหน้าได้โดยใช้ภูมิปัญญา ดั้งเดิมของชาวบ้าน ทำให้เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิม คือแต่ก่อนเนี่ย คนแก่คนเฒ่าที่อยู่ตามบ้านนอกนะครับ เขาไม่มีสบู่ไม่มีตลาด เวลาอาบน้ำเขาใช้อะไรก็ใช้วัสดุตามมีตามเกิด ก็เวลาเขาไปอาบน้ำ ตรงท่าน้ำน่ะเขาจะมีฟางเขาจะมีนาใช่ไหมมีนา บนที่นี่ก็จะมีทั้งนาทั้งไร่ก็จะมีนาก็ เมื่อเขาลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำเนี่ย เขาก็เลย มันหนาวก็เลยจุดฟางนะครับ จุดฟางก็ผิงด้วยคราวนี้ก็ มี ตาแก่คนหนึ่ง เอาถ่านฟางมาลูบแขนดูมันก็รู้สึกว่าผิวมันนิ่มดีนะเขาก็เป็นภูมิปัญญาสืบเนื่องกันมาก็คือเอาถ่านฟางเนี่ยมา ลูบไล้ถูแทนสบู่ ก็เราก็เลยเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมของ คนแก่เฒ่าเหล่านั้นมาทำเป็นสบู่หรือว่าสบู่ดีท็อกปกติถ่านทั่วไปมันก็สามารถดีท็อกได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะมีถ่านอะไรถ่านอิวเตะที่เขาบดเป็นผงแคปซูลนะครับขายตามท้องตลาดก็กินไปเพื่อที่จะรักษาโรคภายในครับดูดสารพิษออกจากร่างกายขับถ่ายออกมาเป็นของเสียนะครับ
สูตรการทำสบู่ถ่านฟางข้าว ส่วนผสมที่สำคัญ กลีเซอรีน soap bar หัวน้ำหอมกลิ่นจากดอกไม้ธรรมชาติ น้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ผงถ่านฟางข้าวที่ผ่านการเผามาแล้ว วิธีทำ ต้มกลีเซอรีนในภาชนะสเตนเลสที่ไฟปานกลาง ประมาณ 20 นาที ผสมกลีเซอรีน soap bar กับผงถ่านฟางข้าวเข้าด้วยกัน กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเติมน้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ และน้ำมันหอมกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติตามลงไป เทใส่กระบอกไม้ไผ่ ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง สบู่จะแข็งตัว แล้วนำออกจากกระบอกไม้ไผ่ ตัดเป็นท่อนๆ สามารถนำไปใช้ได้เลย
เมื่อเสร็จแล้ว สบู่ก็จะมีหน้าตา แบบนี้ครับ เราเทใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็เวลาจะใช้ก็ตัดเป็นท่อนๆเป็นท่อนๆออกมารูปหน้าตาแบบนี้ ก่อนจะใช้เราก็ใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ อัดแยกเข้าไปก็จะลุกออกมาหรือใช้วัสดุทุบก็แตกเปาะออกมาก็ นำไปใช้ประโยชน์เป็นสบู่ทูตัวได้ไม้ไผ่เราก็โยนทิ้งเข้าป่าไปเป็นปุ๋ยต่อไปครับ
ต่อไปเราไปเยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ก็คือระบบการผลิตที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนของสุขภาพดิน ระบบนิเวศ และผู้คน เกษตรอินทรีย์พึ่งพาอาศัยกระบวนการทางนิเวศวิทยา ความหลากหลายทางชีวภาพ และวงจรธรรมชาติที่มีลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่ แทนที่จะใช้ปัจจัยจากการผลิตที่มีผลกระทบทางลบ เกษตรอินทรีย์ผสมผสานองค์ความรู้พื้นบ้าน นวัตกรรม และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
โอ้โห คุณแมนคะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมีไอเดียดีๆอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับแม่คิดว่าแม่จะทำน้ำสกัดใบย่านางครับแอนแม่คิดว่าไอเดียนี้เนี่ยเป็นไอเดียที่ง่ายสนุกแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้ด้วยครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ คุณแมนน่าจะทำไปแจกเพื่อนๆที่มหาลัยใช่ไหมคะ
ครับใช่แล้วครับแล้วว่าแต่คุณแอนรู้ได้ไงครับเนี่ย
อ้าวก็แอนเห็นว่าแมนเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างไงคะ
<laughs> ครับขอบคุณครับที่ชมแล้วว่าแต่แอนเนี่ยแอนคิดว่าแอนมีไอเดียดีๆอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมบ้างครับ
ค่ะแอนก็มีไอเดียนะคะที่อยากจะทำสบู่ดีท็อกจากฟางข้าวค่ะแอนก็จะทำไปแจกเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ
ครับโหไอเดียนี้เนี่ยแมนว่าเหมาะกับแอนแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงแน่ๆนอนเลยครับแมนคิดว่าแอนเนี่ยจะได้เอาสบู่เนี่ยไปขัดผิวและแอนจะได้สวยกว่าเดิมไงครับ
โอ้โหกันเดี๋ยวกลับไปทำเลยนะคะ
ครับดีเลยครับแอน
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะแอนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปพบกับไอเดียของผู้ที่มาร่วมค่ายต้องรอดค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะน้องกรีนก็พร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะพาเราไปชมในช่วง Green Idea
ครับ กรีนไอเดีย
ครับวันนี้น้องกรีนจะพาไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่เข้าร่วมค่ายต้องรอดกันนะครับ ว่าได้รับความรู้อะไรดีๆไปบ้าง และเขามีไอเดียอะไรกลับไปใช้นะครับ
ไม่เคยไปค่ายที่ไหน เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไป พอได้มีโอกาสก็เลยติดตาม เว็บไซต์นี้มาพอสมควรนะคะ ใน Facebook ก็เลยลองเข้าสมัครดู ก็ไม่ใช่บ้านดินอย่างเดียวสำหรับที่นี่นะคะเขามี ที่เราสามารถอยู่รอดด้วยตัวเองได้เราก็ชอบความคิดวิถีนี้เหมือนกัน ที่เขาสามารถ ใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครหรือว่า สิ่งแวดล้อมอื่นนอกจากเราสร้างด้วยตัวเองได้ หากินด้วยตัวเองได้หายากินเองได้เพราะว่า สุขภาพคนกรุงเทพ มันก็เป็นมลพิษหลายๆอย่างรอบตัว เรามาได้อย่างนี้เราก็สามารถ ทำให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงได้ทั้งการกินการอยู่
การเข้าค่ายครั้งนี้ก็ได้ประโยชน์ ในการ ดำรงชีวิตอย่างชาวบ้านง่ายๆอย่างเช่น การทำสมุนไพรสกัดจากน้ำเนี่ยครับใช้ระบบการ กันเจอความเย็นกันออกมาเป็นไอน้ำ
เกษตรอินทรีย์นี่คือพอผมไปเริ่มทำที่สุพรรณเนี่ยประมาณปีกว่าเนี่ยปรับสภาพดินที่สุพรรณไว้แล้วกะว่าจะไปทำเกษตรสวนผสม แล้วพอดีได้มาดูงานที่เนี่ยเป็นงานเกษตร ที่อาจารย์พาไปเป็นเกษตรอินทรีย์ซึ่งเราเห็นแล้วว่า ผัก ทุกชนิด ผลไม้ทุกชนิดไม่ใช้สารเคมีเลยซึ่งเป็นเจตนาที่ผมต้องการจะทำอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอไปเห็นปุ๊บนี่คือ จะจุดประกายมาว่าจะตอนนี้ปรับพื้นดินไว้แล้วก็คือจะปลูกต้นไม้ตามแล้วก็จะทดลองทำตามที่เขาแนะนำมาเพราะว่าเป็นผักที่ปลอดสารพิษเพราะปกติผมจะตอนนี้ทุกวันนี้รู้อยู่ว่าทุกผัก ทุกอย่างเนี่ยก็คือ จะใช้สารพิษเยอะต้องการปลูกผักแล้วก็ผลไม้ครับ ในสวน
ได้เข้าแคมป์ เรียกว่าค่ายต้องรอดใช่ไหมคะก็เลยอยากจะทดสอบตัวเองด้วยค่ะว่าจะรอดไหมแล้วก็จะผ่านไปได้หรือเปล่า ปกติโดยส่วนตัวแล้วนะคะชอบ ภูเขาแล้วก็ชอบต้นไม้